สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่รังสิตจังหวัดปทุมธานีหลังฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำในคลองรังสิตประยูรศักดิ์เอ่อล้นไหลเข้าท่วมถนนทำให้การสัญจรลำบากและต้องใช้ความระมัดระวังโดยทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจตั้งแต่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตเขตดอนเมืองต่อเนื่องรังสิตปทุมธานีพบว่าบางจุดยังมีน้ำท่วมขังเช่นบริเวณถนนพหลโยธินหน้าห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเส้นทางขาออกไปยังพื้นที่คลองหลวงรวมถึงไหลเข้าท่วมตลาดรังสิตและบ้านเรือนประชาชนในละแวกดังกล่าวโดยเฉพาะที่ตลาดรังสิตซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่และจำหน่ายสินค้าเกือบทุกประเภทพบว่ายังคงมีน้ำท่วมขังเกือบเต็มพื้นที่ แต่ร้านส่วนใหญ่ได้ยกพื้นสูงขึ้นทำให้ไม่ได้รับความเสียหายมากนักและยังพบว่าร้านค้าส่วนใหญ่ยังเปิดบริการเช่นร้านขายเสื้อผ้าขายอาหารรวมถึงธนาคารร้านทองยังคงเปิดตามปกติแต่ก็ค่อนข้างทุลักทุเลโดยประชาชนต้องเดินลุยน้ำเข้ามาซื้อของภายในตลาด ขณะที่พ่อค้าขายขนมในตลาดเล่าว่าข้าวของภายในร้านไม่ได้รับความเสียหายเพราะน้ำยังไหลเข้าไม่ถึงแต่ก็ได้มีการยกของขึ้นที่สูงและวางกระสอบทรายไว้หน้าร้านเนื่องจากเกรงว่าหากมีฝนตกลงมาเพิ่มปริมาณน้ำอาจจะท่วมสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามหากเทียบกับเมื่อปี 2554 แล้วระดับน้ำยังต่างกันมากเพราะปีนั้นมีทั้งน้ำเหนือและพายุที่เข้ามาพร้อมกันซึ่งตนเองจำได้ว่าน้ำเพิ่มสูงขึ้นเร็วมากและเก็บข้าวของแทบไม่ทันซึ่งยังคงเป็นฝันร้ายจนถึงทุกวันนี้
แต่นี่มันไม่เหมือน54ตรงที่มันเป็น น้ำฝน
ค่ะ
54มันน้ำเหนือ
อ๋อ
มาเร็ว
ค่ะ ตอนนั้นก็มีพายุเข้าด้วยแล้วก็มีน้ำเหนือมาด้วยใช่ไหมปี54มันก็เลยท่วม
น้ำเหนือมาเร็วมากมาปุ๊บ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 เลย
แต่นี่แค่ฝนตก
มาตอน4 โมงเย็นทุ่มหนึ่งก็เข้าบ้านหมดแล้ว
เมื่อวานใช่ไหมคะสี่โมง
หมายถึงตอนปี54
เย็น อ๋อหมายถึงปี54เก็บ
แต่เมื่อวานนี้มันตกทั้งวันมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าน้ำคลองมันเสมอ
นอกจากนี้ทีมข่าวยังได้ตระเวนสำรวจบริเวณมหาวิทยาลัยรังสิตพบว่ายังมีน้ำท่วมขังเช่นเดียวกันโดยเฉพาะบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยรังสิตจนถึงหน้าวัดรังสิตซึ่งทางมหาวิทยาลัยเองได้มีการประกาศให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาไม่ต้องเดินทางมาที่มหาวิทยาลัย ทางด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะได้ลงพื้นที่ศูนย์บัญชาการสถานการณ์น้ำท่วมเทศบาลนครรังสิตเพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประสบภัยและผู้ปฏิบัติงานพร้อมสั่งการให้เร่งระบายน้ำในพื้นที่ต่างๆลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาโดยเร็วยืนยันว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วส่วนการระบายน้ำในชุมชนก็จะดำเนินการใช้เครื่องสูบน้ำขนาดเล็กทยอยสูบน้ำออกเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยเฉพาะการสัญจรในพื้นที่ซึ่งคาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม
อีกจะมีการคาด
มาเราผมก็เรียนเตรียมท่านนายกอบจนะท่านก็มั่นใจว่า ถ้าตก เอาว่าตก ไม่หนักมากเนี่ยนะเราน่าจะรับสถานการณ์ได้ หมายแต่ถ้าก็ต้องพูดเผื่อไว้ถ้ามันตกแบบ ทั้งวันทั้งคืนแบบความเข้มสูงอ่ะคือตกเป็น100 มิลลิเมตรในระยะเวลาสั้นๆอะไรอย่างนี้มันก็ต้องอาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ถ้าตกในเกณฑ์ที่ไม่ความเข้มไม่สูงนักนะ ก็คงจะไม่เป็นไร เราคุยกันผมก็เรียนถามท่านนายกบอกว่าน่าจะไหว ถ้ายังเดินได้อย่างนี้นะ เรายังมีโอกาสที่จะเร่งระบายน้ำได้เขาก็มี การขอเรื่องเครื่องผลักดันน้ำเพื่อจะผลักดันน้ำไปสู่ปลาย อะไรแม่น้ำเจ้าพระยาได้เร็วขึ้น
อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ฝนที่ตกกระหน่ำทำให้พื้นที่รังสิตมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนมีระดับเสี่ยงอันตรายสูงสุดตั้งแต่เมื่อวานนี้ทางเทศบาลนครรังสิตยังคงประกาศเตือนประชาชนพร้อมเตรียมสถานที่จอดรถ 3 จุดคือโดมซอยรังสิตนครนายกหรือซอยโรงสีอาคาร100 ปีเมืองธัญบุรีคลอง 2 ธัญบุรีและทางขึ้นโทเวย์รวมทั้งยังประกาศสถานศึกษาเป็นศูนย์พักพิงสถานการณ์น้ำท่วม 5 แห่งพร้อมจับตาสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดในการรับมือป้องกันน้ำท่วมเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าสถานการณ์ในพื้นที่จะไม่เลวร้ายเหมือนปี 2554